สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแหม่มฟอร์ดปทุมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวนะคะ รุ่นนี้นะคะก็คือเป็นรุ่น XLT เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวนะคะ เป็นรุ่นรถเดิมๆของเรานะคะ ในสีขาวว่าตัวออปชันของตัว XLT Ford ให้อะไรมาบ้าง ลูกค้าจะได้ตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นนะคะว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อ Ford คันนี้ของเรานะคะ ในสเปคเดิมๆที่ลูกค้าเลือกเอาไปใช้งานโดยที่ไม่แต่งอะไรเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะแหม่มให้โปรลูกค้าอยู่ที่ดอกเบี้ย 0% 48 งวดนะคะเพราะลูกค้าไปใช้งานลูกค้าไม่ต้องการดอกเบี้ยเนาะไม่ได้ต้องการชุดแต่งสำหรับ Ford คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 857,000 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 160 แรงม้า 385 แรงบิดนะคะสำหรับลูกค้าเอาไปใช้งานคันนี้ก็ตอบโจทย์อยู่แล้วนะคะสำหรับรถครอบครัวด้วยใช้งานด้วยเพราะสามารถบรรทุกได้ 1.3 ตันนะคะสำหรับภายในมีอะไรบ้างเราตามแบบมาชมค่ะ
สำหรับ รุ่น XLT นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 160 แรงม้านะคะ 385 แรงบิดนะคะสำหรับรถยนต์ของ Ford ของเรานะคะ ก็จะสำคัญในเรื่องการ maintenance นะคะ ก็คือ 1 ปีเข้าครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะช่วยลูกค้าในเรื่อง save ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะสำหรับรถยนต์ของเรานะคะ สามารถบรรทุกได้ถึง 1.3 ตันเลยทีเดียวนะคะ ก็เหมาะสำหรับที่ลูกค้าไปใช้งานมากนะคะ สำหรับกันชนท้ายของเรานะคะ ยังมีเซ็นเซอร์มาให้อีก 4 จุดนะคะสำหรับด้านในตัว XLT ของเรานะคะ ตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะคะ พร้อมหน้าจอ sync ใหม่นะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Apple Android ได้ปกติเลยนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ตัวเครื่องยนต์ของเราสเปคของเราถือว่ารุ่น XLT เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับ ลูกค้าที่เลือกไปใช้งานนะคะ เพราะว่า ตัว XLT ของเรานะคะ ตัวไฟนะคะก็เป็นไฟ LED มาให้แล้ว พร้อมไฟตัดหมอกแล้วด้วยนะคะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยขนาดขอบ 17 นะคะ ตัวนี้ <coughs> ก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยอีกเช่นกันค่ะ ส่วนตัวกระจังหน้านะคะ ลูกค้าตัว XLT ของเราก็เป็นสีดำนะคะ สีดำเงาเนาะออกแบบสวยงามสำหรับลูกค้าที่เอาไปใช้งานเดิมๆไม่ต้องแต่งอะไรนะคะ ก็ดูสวยงามแล้วนะคะ ตัวนี้แหม่มใส่มาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกระบะ liner ด้านหลังนะคะ กันสาด4ชิ้น ฟิล์มนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกขนาดได้นะคะ ว่าจะติด 40 60 80 รอบคันนะคะ ก็ตอบโจทย์ลูกค้าอีกเช่นกันค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเอารถไปใช้งานเดิมๆนะคะ ว่าจะคุ้มไหมนะคะสำหรับแคมเปญคันนี้แหม่มก็จัดหนักจัดเต็มอีกเช่นกันนะคะ ดอกเบี้ยศูนย์ยาวนานถึง 48 งวดหรือ 60 งวด ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะสำหรับโปรร้อนแรงของเดือนนี้นะคะแหม่มจัดให้เลยนะคะ สำหรับ ลูกค้าสนใจนะคะ ก็ทักไลน์หาแหม่มได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ตามเบอร์และลิงก์ไลน์ที่แหม่มให้ไว้ด้านล่างนะคะ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นและก็แคมเปญรอบๆตัวรถสเปครถรุ่นคันนี้นะคะแหม่มก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะสำหรับลูกค้านะคะอยากได้รถไปใช้งาน สำหรับ XLT คันนี้สำหรับลูกค้าที่ยังลังเลอยู่ว่าจะเอารุ่น XLT เนี่ยคุ้มไหมนะคะสำหรับแหม่มมองว่ามันคุ้มแล้วนะคะสำหรับราคาตั้งขายอยู่ ราคานี้กับออปชันที่ฟอร์ดใส่มาให้เราในรุ่น XLT นะคะสำหรับคันนี้นะคะแหม่มก็จัดให้เหมือนกันค่ะเป็นดอกเบี้ย 0% 48 งวดเหมือนเช่นเคยนะคะก็ติดต่อหาแหม่มเบอร์ด้านล่างและ ID Line ที่แหม่มให้ไว้นะคะสำหรับคลิปหน้าแหม่มจะพาไปรีวิวอะไรเดี๋ยวติดตามชมแหม่มไว้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe ให้แหม่มนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ